สวัสดีครับน้องวี
สวัสดีครับ
ทำไมน้องวีอยากมาประกวดเดินแบบที่เวทีนี้ครับ
ฮาร่า
เพราะว่าอะไรครับ
ฮาร่า
จับไมค์ดีๆสิ เพราะว่าอะไรลูก
ฮาร่า
เพราะว่าน้องวีอยากเก่งครับ แค่นั้นแหละ
ฮาร่าน้องมีน้องมีอยากเก่ง
ครับ
ครับ
<laughs> อยากเป็นดาราด้วยใช่ไหม
ใช่
ไหนพูดด้วยอยากเป็นดาราด้วยครับไหนพูด
อยากเป็นดาราด้วยครับ
อ๋อเก่งมากๆเลยครับอะข้อที่สองถามว่าถ้าน้องวีได้รางวัลน้องวีจะเอารางวัลไปทำอะไรครับ
ไปคุณแม่
ไปให้คุณแม่พูดสิ
ไปให้คุณแม่
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ต้องมีขอบคุณครับนะเอาใหม่สิถามใหม่ ถ้าน้องวีได้รางวัลน้องวีจะเอารางวัลไปทำอะไรครับ
ไปทำ
ไปให้ใคร
ไปให้คุณแม่จับครับ
ครับ ขอบหายขอบอะไร
ขอบ
คุณ
คุณ
ครับ
ครับ
เอออย่าให้หายเอาใหม่ อะ ถ้าน้องวีแพ้ ถ้าน้องวีไม่ได้รางวัลน้องวีจะเสียใจไหมครับ
เสีย
ไหนพูดสิเสียใจครับไหนพูดสิ
เสียใจครับ
อ่าทำไมเสียใจลูก
หนูอยากเป็นที่หนึ่งลูกบอก
หนูอยากเป็นที่หนึ่ง
อ่าหนูอยากเป็นที่หนึ่งโอเค ถ้าได้ที่สองเอาไหมเอาไหม
ไม่เอา
เอาที่หนึ่งอย่างเดียวเหรอ <laughs> เอาไหมอย่าเอาไหมอย่าเอาอย่าเขินอย่าเขินแล้วก็บิดไปไม่ไปมาอย่าเอา
นี้เราต้องตอบเขาว่าอะไรครูถ้าเกิดเขาแต่ว่า ถ้าเรากลับเขาถามเราอย่างเงี้ยเราจะตอบเขาว่าอะไรถึงจะดี
แบบสมมติ
ถ้าหนูจะเสียใจไหมเด็กไม่ต้องเสียใจแต่ไม่เป็นไรครับ
เออก็บอกว่า บอกว่าไม่เสียใจครับ ไม่เป็นไรครับแค่นั้นเอง
บอกไม่เสียใจไม่เป็นไรครับฟังครูดิจะได้ตอบถูกลูก
น้องวีน้องวีน้องวีเอาใหม่สิถ้าน้องวีไม่ไม่ได้รางวัลน้องวีจะเสียใจไหมบอกว่าไม่เสียใจครับ
เสีย
ไม่เสียใจ
ไม่เสียใจครับ
ขอบคุณครับแค่นี้แหละ
ขอบคุณครับ
เออ ถามปุ๊บต้องตอบปั๊บเลยอะ
เสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่ครบเลย
รอเร็วๆอีกสองคำถามเร็ว
ยังไม่ครบเลย
สามแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงเลยเพิ่งได้หนึ่งเองเอาใหม่
ยังเพิ่งหนึ่งเอง
โอ้
อะ
เอาใหม่เร็วฟังเลยอ่ะตอบเรียนอะไรสองคำถามเสร็จแล้วลูก
ย
อ่าอ่าเร็ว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 
ครูรออยู่แล้ว
อะเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วนี่เร็วเร็วเร็วให้สองนาทีเองสองนาทีสองนาทีก็เสร็จละอะออกสองนาทีฮะอะคำถามข้อต่อไปถามน้องวีว่าเอ่อวันหนึ่งถ้ามีผู้ร้ายมาจับน้องวี
อ่ะคำถามสุดท้ายอ่ะถามเลย อ่ะเร็ว
น้องวีจะทำยังไงครับ ถ้ามีคนร้ายมาจับน้องวีน้องวีจะทำยังไงครับ
ถ้า
ส่งเสียงร้องดังๆนะ
ตอนเสียงร้องมากัน
พูดสิส่งเสียงร้องดังๆไหนพูดสิ
นี่ครูรออยู่ลูกเริ่มยากก็เริ่มไม่นี่แต่บนเวทีหนูตอบไปหนูต้องตอบนะครับรู้ไหมครับหนูห้ามวิ่งมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับลูก
เออ เข้ารอบหกคนต้องตอบคำถามนะ
ตอบแล้วเนี่ยเขา อ่าแม่แม่อ่ะ
อ่ะเก่งเก่งเก่งน้องวีเก่งเก่ง
ก็ ครูต้องเขียนว่าคำถามไหนให้ดีกว่าจะถามถามเขาทุกวัน
เออ
ตอบ
อ่ะ
เพราะมันก็เพราะว่า
เด็กห้าขวบคงถามไม่ยากหรอกคงไม่มีคำถาม
ไปถามว่าแม่จะทำอะไรถึงพ่อ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรชชอบ
เออโตขึ้นอยากเป็นดาราชอบสีเออ
เวลาว่างชอบทำงานอะไรอะไรแบบนี้
นั่นแหละอยากได้อย่างเงี้ยแค่เนี้ยง่ายๆสีอะไรเรียนอะไรเนาะ
ง่ายๆเออ เออ
ถ้าแบบว่า
น้องวีชอบสีอะไรอ่ะบอกว่าชอบสีอะไรครับเพราะว่าอะไรครับตอบบอกว่าชอบสีอะไรแค่นั้นแหละ
วี อยู่กับแม่ก็เก่งนะตอบได้นะอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร.